โอเคครับผม ก็วันนี้เราจะ ตักแหนแดงที่อยู่ในบ่อนี่นะครับ เอามาแพ็คใส่ถุงนะครับ เพื่อที่จะเอาไปขยายพันธุ์ ให้กับเกษตรกรนะครับดูว่านักเรียนนักศึกษา หลักสูตร อาชีวะพัฒนาเพื่อชนบทนะครับหรือว่าอสกชนั่นเองนะครับ อาชีวะเพื่อการพัฒนาชนบท ก็เราจะไปปฏิบัติการสอนทุกวัน เสาร์วันอาทิตย์นะครับ ก็จะเป็นนักศึกษา ที่เป็นกลุ่มเกษตรกรนะครับ มาเรียนเพื่อที่จะเอาวุฒิการศึกษาในระดับ สายวิชาการเกษตรนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะแบ่ง แหนแดงที่เราเพาะเลี้ยงไว้นะครับ ก็เมื่อก่อนเราก็ได้มาจาก กรมพัฒนา วิชาเกษตรนะครับ ก็มีเพื่อนที่ทำงานอยู่ที่นั่นนะครับก็เอามาให้4 กิโลนะครับ ตอนนี้เราก็ขยายแล้วก็ เอาไปใช้ในการทำปุ๋ยหมัก เล่นขยายผลให้กับ นักเรียนนักศึกษาได้ ไปทำปุ๋ยหมักแล้วก็ให้อาหารปลานะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะแพ็คใส่ ถุงนะครับเพื่อที่ไป เอาให้กับนักเรียนนักศึกษาในกลุ่มของอสกชนะครับ โอเคครับอันนี้ก็เป็นแหนแดงที่เราเพาะเลี้ยงไว้นะครับ ก็ได้ประมาณสัก เกือบเกิน1 เดือนแล้วนะครับ ไปกัน สวัสดีครับ ก็เช้าวันนี้วันอาทิตย์ ที่ 7 สิงหาคมนะครับ ก็วันนี้เรามาที่ศูนย์การเรียนรู้ ป่าซานนะครับ แถวแถวน้ำดิบนะครับ ก็ มาปฏิบัติการสอง นักศึกษาหลักสูตร อาชีวะเพื่อการพัฒนาชนบทนะครับ นี่ก็เป็น ผักหวานป่านะครับ ที่เขามาปลูกในสวนนะครับ ก็เป็นบรรยากาศ ภายในสวนของเจ้าของศูนย์นะครับ นักศึกษากำลังทยอยมานะครับ
คือตอนเนี้ยเขาสัมผัส จะหู้เลยอ๋อ
อ๋อติดด้านไหนด้านหนึ่ง
ด้านใดด้านหนึ่งด้านใดด้านหนึ่ง
ไม่จำเป็นต้องสองด้าน
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นต้องเท่ากัน
ให้มันเปลือกด้านใดด้านหนึ่ง
เนี่ย
เพราะว่ารอยแผลมันจะประสานด้านใดด้านหนึ่ง
เห็นมีด
ครับผมนึกว่าจะต้องหาขนาดที่เท่ากันมาให้มันได้ถึงสองข้างเลย
ถ้าได้ก็ดีถ้าได้ก็ดีแต่บางทีเราไปที่ต้นใหญ่อะอย่างของท่านประธานอะต้นขนาดนี้มันตัดมันจะเอาพัน
ครับ
ไอ้อย่าง
ได้เนาะ
ก็ลองดู
เอออันนี้ถ้ามือสั่นกับภาพมันยาก
ครับผมเอาเลยครับ
ครับ
ถ้าใช้วิธีเสียบข้างมันจะเร็วมันจะง่าย
ดีนะ
นี่คือถ้าเขาแบบมั่นใจถ้ามันบาดติดก็อันนี้เขาบาดเสียเนาะ
ใช่
อ่า
เขาก็มีโอกาสมาอันนี้ของกรรม
อันนี้อาจจะมียาก
ครับผม
แต่มูลค่ามันต่ำไง
นี่ก็ได้เนาะ
เอาไป
ได้
เปลี่ยน เอาส้มโอมาใส่ต้นตอมะนาว ส้มเสริมเนี่ยได้หมดเลย
อ๋อ
อย่างมะกรูด
อันมะนาวข้างบ้าน
ก็เหมือนกันมะกรูดเอาไปเพาะมันจ้า
เอายาวเอายาวหน่อย
เจ้า
เอาไปทางลัดไปเอากิ่งมะกรูดมา
<laughs> ลองดู
คือ
เสียบ ได้เร็วกว่า
ยังได้ยาวหน่อยเพราะว่าเนื้อเยื่อมันจะได้ติดกัน
ขายได้เร็วกว่าเยอะ
อาจารย์ดินเอามาหน่อยเดียวอ่ะ
ส่วนนั้นมันจะได้นักไง
อาจารย์ยาวไปไหมคะ
แล้วน้องเหรอ
ไม่ยาวครับแต่ว่าปลายนี้
ตัวนี้เขาแต่งได้
ได้ครับ
เอาลงเขาเฉือนตัวนี้
เนี่ยเลอะมาตื่นรู้
เปลือกเตยเนาะ
ทีมนี้ตรงนี้เราต้องมัดเลยอาจารย์หรือไม่ต้องเอาแค่อย่างนี้ก็พอละเนี่ย
ครับ ตัวนี้
ต้องมัดไหมหรือว่าไม่ต้องเอาอย่างนี้ก็พอแล้วกัน
อ่า ถ้ามันนานไปมันก็อาจจะทำให้รั่วได้
เอา
ลองดึงออกมาก่อนละฮะ
อ๋อ
เนี่ยสมมติตัดต้นนี้เนาะ
เดี๋ยวมาสัก หนึ่งนิ้วเนี่ยพอละแล้วก็ม้วนก่อน
อ๋อม้วนนี้เนาะ
ม้วน ใช่
มัดสักรอบหนึ่ง
ซื้อนี่เขาจะเอาเป็น
ครับ
ล็อกสักรอบหนึ่งเนาะ
ล็อก
ผมบอกว่าเอา
อ๋อนานไปกว่า
เพราะถ้า
เนี่ยไปเพาะ
มันแกะคนเดียวเนาะ
ใช่ใช่
แล้วก็ให้มัน ต้นประมาณไม้ตะเกียบเนาะแล้วก็เอาไปทาบกับต้น
ไม่หนู รอบบ่อ
อ่า
ใกล้ใกล้ใกล้ฮะ
ไปเลี้ยงไว้ในกะละมังหรือว่าบ่อปูซีเมนต์ก็ได้พอมาขยายตัวเราก็
เลี้ยง
เก็บไปโยงให้ปลาที่เราเลี้ยง
ไอ้นะ เลี้ยงถามไหมนะเมื่อก่อนเพื่อนผม
มันคนจะกินได้
คุณชุตักอ่ะทำงานวิจัย ยุคนั้น
ไม่แน่ใจนะว่าคนกินได้หรือเปล่าแต่
ในอินทรีย์ เอาทุเรียนกิน
ไก่ปลากินได้ครับ
ขยายนะแต่เขามากิน
มันชอบอยู่ในน้ำเนาะ
ครับ
ดังนั้นเราจะต้องหาไอ้อะไรที่มันเป็น
โครง
ทดแทนมันอ่ะ เนี่ย
แล้วเราจะเซฟยังไงครูดิน
โอเคนะครับกำลังให้ โอเคครับกำลังให้นักศึกษาแบ่งแหนแดงนะครับ เพื่อไปเลี้ยงขยายพันธุ์ไปใช้ประโยชน์ต่อไปนะครับ
มันจะได้เท่าๆกันไง
<laughs>
เอากิโลมาตั้ง
แบ่งให้เท่ากันนะครับ
เอาไปใส่คนละสองยุ่มก่อนแล้วค่อยไปเติม
ทุกคนก็ได้เอาไปเลี้ยงนะครับ
สองยุ่มก่อนแล้วจะค่อยเติม
เดี๋ยวไม่มีงานส่ง
เดี๋ยวก่อนกะให้มันเต็มอันนี้คูณก่อน คนละสองยุ่มก่อน
โอเคครับ วันนี้มาปฏิบัติการสอนที่ สวนสามแสนนะครับ มาเพลินนี้นะครับ ปฏิบัติการสอนในรายวิชาหลักการเกษตรนะครับ สอนในภาคปฏิบัติการขยาย แหนแดงนะครับ เพื่อเอาไปใช้ประโยชน์นะครับ ตอนนี้ผู้เรียนได้ แบ่งแหนแดงเพื่อแจกจ่ายให้กับสมาชิกในห้องนะครับ
ไอ้คนทำเอาคนที่แม่ต้อง
ได้ครับ ประมาณ14 วันมันก็ขยายแล้วครับ พอมันขยาย ว่าแล้วนานี่คือจะเก็บน้ำได้อยู่อีกประมาณกี่วันนะครับ เป็นเดือนอยู่ไหมครับ
เป็นเดือนอยู่นะ
ก็เป็นเดือนพอดีเลยครับ เพราะว่าพอมันขยายเสกน้ำมันแห้งเนี่ยมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยเลย
กลายเป็นปุ๋ยเลยเนาะ
ครับใช่ครับ
อยากมีที่เลี้ยงเยอะๆไว้เป็นอาหารไก่
เออคนที่เลี้ยงไก่อ่ะเหมาะมากเลย เลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเนี่ย
เราต้องซื้อท่อมา
ใช่ใช่
กี่ถุง
ลำตัวไปละ
เราเลี้ยงไว้ให้หมูนั้นนะหมูนั้น
<laughs>
อันนี้ของใครเนี่ย จ้าจ้าจ้า
อืม
นา
มีน้อยก็เอา
น้อยเพิ่มไปเลย
มันมีแต่น้ำนะลูก
เอาของเราเลยสองถุงนะเพิ่ม
ยากไหม ฮะ ถ้าคุณลงอนุญาตไหม
ไม่เป็นไรครับลงครับ
มีงานมีงาน
แล้วโดนชัยเมื่อกี้อยู่ห้องคอมเหรอ
แต่
เมื่อกี้อยู่ด้วยกันเหรอ
ครับ ครูโทรมาผมก็บอกว่าไปไปเรียน มันก็บอกว่ามันลีลาผมก็มาคนเดียวเลย
เหรอ โอเคครับโอ้เด็กช่างมาปลูกต้นกาแฟนะครับดูเหรอ ถ้าไม่เป็นนี่ ไอ้ชนะนามเป็นคนปลูกนะต้นเนี่ย
สวยๆนะครับ
ปลูกแล้วก็ต้องมาดูแลด้วยนะ
ครับผม
<laughs> นั่นแหละ มีโต๊ะกล้าอยู่ไหมเมื่อกี้
ต้นอะไรครับ
โต๊ะกาแฟนี่ไง
มีครับ มีอีกเยอะเลยครับ
โอเคอันนี้ประมาณเนี้ยโอเคละ เอาดีๆกัน รณชัยแล้วนี่หลุมหนึ่ง นั่นแหละประมาณนั้น
วันนี้เด็กข้ามมาแล้วครับ
โอ้เด็กชาติมี3คนมา2
วันนี้เด็กช่างขยันมากครับเลยมา
ไม่มีสักครั้งเลยที่มาครบ แล้วก็นี่ ท่านนารอรณชัยใส่ขี้ไก่ก่อนนะ
หมดเลยยัง
เนี่ยใส่รูแล้วประมาณนั้นพอละ เนี่ย แล้วก็
มันต้อง
ใส่หลุม โอเคประมาณนั้นแหละ เนี่ยเป็นไม่เป็นก็อยู่ที่2คนนี่แหละ โต๊ะกาแฟครูจะตายถึงเป็นก็ โอ้เดี๋ยวอย่าให้ดีมาแตกนะ ใส่ไป รณชัยเอาจอบถางหญ้ารอบๆมันหน่อยเดี๋ยวถ้าตักหญ้าเดี๋ยวกลัวไปตักใส่ ถางหญ้ารอบๆมันหน่อย เอาอีกต้นหนึ่ง
ของมือของเลย
ดูละเด็กช่างจะปลูกเป็นหรือว่าตายเนี่ย โอเค โอเคครับผมตอนนี้กำลังให้นายวิโรจน์นะครับ
วิเชียรอาจารย์วิเชียร
ขุดลอกระบายน้ำอยู่นะครับเพื่อที่จะเอาท่อง ฝานลงไปนะครับเพื่อระบายน้ำออกนะครับโอ้ตกกล้วยอย่าขูออกนะ กล้วย ลงไปเยี่ยมกัน อ้วน กูออกไม่ได้เลยเว้ย อืม พอแล้ว ครับ คิดว่าวันนี้ฝนจะตกอยู่ไหม
ตกอาจารย์
ตกอยู่อ่ะ
ดูมันร้อนนี่แหละ
เหรอ
มันร้อนจากข้างในอ่ะ
อากาศมาร้อนนี่มาเกี่ยวอะไรกัน
อากาศมันจะชื้นฝนดูอาจารย์ดูบนฟ้า
โอเคครับมาทาน ท่อระบายน้ำนะครับ น่าจะในสระน้ำเต็มแล้วครับ
โอเค
คือในตอนนี้จะคิดวิธี จะคือไป กระต่ายตัวน้อยไม่คอยความฝันเพื่อสิ่งที่หวังยังห่างไกลสู้ โอเคครับเดี๋ยวเราจะแวะซื้อลูกปลากันนะครับ ลูกปลาทับทิมเอ่ย ซื้อลูกปลาสักตัวสองตัว ชลวาพันปลานะครับ ไปซื้อลูกปลาดู โอ้เป็กดูว่าห่างมันเนี่ย เอาหลบไหมเนี่ย หลบไหมจ้าหลบไหมจ้า ซื้อลูกปลา เดี๋ยวเราจะลงไป ดูลูกปลากันนะครับ แล้ว ใส่กันละ อ๋อ 300ตัว สัก50ตัวได้ไหมครับ นั่นเหรอ อ๋อ เอา50ตัว ปลาทับทิม ถ้าสมมติซื้อ200นี่ได้กี่ตัวนะครับ 200เอา200ครับ200 บาทนะครับ 70 200 บาท ไม่แพงกัน เจ็ดตัวหา ตัว น้ำสีเขียวเลยครับ ก็บรรยากาศภายใน ฟาร์มลูกปลานะครับ เปิดดูอาหาร รังอะไรวะ ถ่านลมหมดนะครับ ย้ายถัง ไหนแล้วนะ200นะขอบคุณครับ โอเคครับได้ลูกปลาแล้วนะ200 บาท จะเอาไว้ไหน ไว้ไหนดี เอาข้างหน้านี่ จะได้ไหม เดี๋ยวไม่ได้ โอเคครับเราได้ลูกปลาแล้วนะครับ เราจะไปปล่อยนะครับ โอเคนะครับก็ปลาที่เราซื้อมานะครับ ก็ก่อนที่จะนำไปปล่อยในบ่อที่เราเตรียมไว้นะครับ หรือว่าในสระเก็บน้ำที่ไหนนะครับ เราต้องมีการแช่น้ำนะครับ เพื่อให้ปลาที่เราซื้อมานะครับปรับสภาพกับบ่อที่เราจะมาเลี้ยงนะครับอย่างน้อย 20-30 นาทีนะครับแล้วค่อยมาปล่อยนะครับ ก็เดี๋ยวอีกสัก 30 นาทีนะครับเราค่อยมาปล่อยลูกปลาที่เราซื้อมากันนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาปล่อยปลากันนะครับ ก็เมื่อเราแช่ไว้ ให้ปลาได้ปรับสภาพในบ่อที่เราเลี้ยง เราจะมาเลี้ยงก็ประมาณ30 นาทีเราก็ มาทำการปล่อยนะครับ ก็เป็นปลาทับทิมนะครับ100 ตัวนะ100 ตัว เราไม่ตายนะครับไม่มี ไม่ตายไม่มีนะครับ เราค่อยๆปล่อยนะครับให้ปลาค่อยๆลงไปค่อยๆสัมผัสกับ โอเคนะครับจะเลี้ยงประมาณนี้นะครับที่เหลือเราจะไป ปล่อยที่สวนนะครับ ที่เหลือจะไปปล่อยที่สวนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปสวนกันนะครับ เก็บไว้ กุญแจไปไหนวะ โอเคครับเดี๋ยวเราเดินทางไปที่สวนกันนะครับไปปล่อยปลาที่เหลือนะครับ โอเคนะครับเราก็มาถึงสวนแล้วนะครับ เราจะพาไปดูบ่อนะครับบ่อที่เราเลี้ยงปลาไว้อยู่นะครับ โอ้ย ปลาถ้าจะมาออกหมดนะ ไม่ตก น้ำลงไปเยอะเลยว่ะ มันจะลงไปปล่อยยังไงเนาะ โอเคครับเดี๋ยว ลงบ่อแล้วนะครับ ดูละ โอ้ยโอ้ย โอ้ย ไต่หรือเปล่าวะเนี่ย ไต่แล้วไปกับรอยปลาที่ ทรมานที่สุด เอา ลงไม่หมดเลย เอาลงไปดิ น้ำลงเยอะมากครับ น้ำมันลงเร็วมาก ไหนแหละ เราเก็บน้ำไม่ได้